สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ วันนี้ สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นี่สี่วันนี้นี่เป็นวันหยุดยาวนะครับ นะหลายท่านคงไปสาดน้ำกันไปเล่นสงกรานต์กันไปทำบุญไปตักบาตรอะไรสารพัดเนี่ยนะครับยังไงก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่อง สำคัญเรื่องหนึ่ง ก็คือว่าเศรษฐกิจของไทยเราเนี่ยนะครับอาจจะถึงคราวล่มจมหรือพินาศได้นะ จากการปล่อยกู้ซื้อบ้าน ปล่อยกู้ส่งเดช อันนี้ก็เลยขออนุญาตเตือนไว้หน่อยนะครับ การปล่อยกู้ส่งเดชปล่อยกู้ซื้อบ้านเนี่ย อาจจะทำให้เศรษฐกิจพังพินาศได้ที่ผ่านมา ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยนะครับเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว เศรษฐกิจตกต่ำลงมาวูบนึงเนี่ยครับ มีคนหลายคนนะครับบอกว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยการปล่อยกู้ซื้อบ้านเนี่ยครับทำให้อสังหาทำให้เศรษฐกิจตกต่ำ พังเสียหายจริงๆไม่ใช่เลยครับ ผมเถียงเดินมาโดยตลอดไม่เกี่ยวกันเลยครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคนซื้อบ้าน เขามีเงินดาวครับ มีเงินดาวประมาณ ยี่สิบ สิบห้า อย่างน้อยที่สุดก็ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นส่วนน้อยมากนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ อย่างน้อยก็ต้อง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินดาว แล้วก็ไปกู้เงินซื้อบ้าน ดังนั้น เขาจ่ายเงินไปจำนวนหนึ่งก่อนแล้วเนี่ย ถ้าผ่อนผ่อนไปผ่อนต่อไม่ไหวยังไงเนี่ยครับถ้าจะทิ้งบ้านเนี่ยคงต้องคิดหน้าคิดหลัง เนื่องจากมีเงินดาว จ่ายให้ไปก่อนแล้วตั้ง สิบ สิบห้า หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเขาไม่ทิ้งหรอกครับ แต่ถึงกระนั้นนะครับมีคนทิ้งเหมือนกันนะครับ ตอนที่ถึงสุดๆจริงๆเนี่ยนะครับเขาเลือกผ่อนบ้านกับผ่อนรถเนี่ย เขาเลือกที่จะ เก็บรถเอาไว้บ้านทิ้งไปเลย เพราะว่ารถเนี่ยนะอย่างน้อยไปเปิดท้ายขายของได้สมัยนั้นเนี่ยครับเปิดท้ายรถแล้วก็ขายของ สร้างรายได้ เคยทำมาแล้วนะครับเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ทิ้งบ้านเอาเก็บรถเอาไว้อันนั้นแบบว่าสุดๆจริงๆเนี่ยครับเอา นะตอนนั้นอาจจะตอนซื้อบ้านอาจจะแต่งงานแยกครอบครัวครอบครัวออกมา พอหลังจากแต่งงานแยกแยกครอบครัวออกมาแล้วเนี่ยครับเจอวิกฤตเศรษฐกิจอ่ะกลับไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะแม่ผัวลูกสะใภ้ พ่อตาลูกเขยอาจจะสามัคคีกันแล้วตอนนั้น <coughs> ก็เลยไม่มีปัญหานะยอม ทิ้งบ้าน เก็บรถเอาไว้ แต่นั่นเป็นส่วนน้อยนะครับไม่ใช่ว่าคนส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้แต่ถ้าถึงคราวจำเป็นจริงๆเนี่ยถ้าเพิ่งผ่อนไปหยกๆไม่นานเนี่ยครับ ไม่ใช่ว่าวางเงินดาวน์ไปแล้ว สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วผ่อนไปห้าปีทิ้งไม่ใช่อย่างนั้นนะครับส่วนมากจะเป็นพวกที่เพิ่งผ่อนไม่นานเอาวะยอมทิ้งเก็บรถเอาไว้เอาไปเปิดท้ายขายของได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็คนที่ทิ้งจริงๆเนี่ยก็เป็นคนไม่มากหรอกครับส่วนน้อย ผมเลยพยายามที่จะชี้แจงตลอดเนี่ยครับว่า เศรษฐกิจตกต่ำในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยครับไม่ได้เกิดจาก อสังหาริมทรัพย์ประเภทที่อยู่อาศัยพวกนี้เลยครับ นะเพราะทุกคนต้องการบ้าน โดยเฉพาะบ้านไปอยู่อาศัยนะครับ แต่วันนี้สถานการณ์แปรเปลี่ยนแล้วนะครับ แปรเปลี่ยนยังไงบ้าง อย่างเช่นคอนโดมิเนียมเนี่ย ประมาณสองในสามที่ซื้อเนี่ยครับซื้อโดย ผู้ที่อยู่อาศัยเองจริงๆสมมติจะสร้างขึ้นมา หนึ่งร้อยหน่วยเนี่ย คนที่ซื้อไปอยู่อาศัยจริงๆเนี่ยจะมีหกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองในสาม อีกหนึ่งในสามเนี่ยเป็นใคร นะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นนักเก็งกำไรนะครับ แล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นคนซื้อต่างชาติถ้าเป็นตลาดคอนโดนะครับ ถ้าเป็นอย่างอื่นก็อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย อย่างเช่นว่าถ้าเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ต่างชาติมาซื้อเก็งกำไรคงจะเป็นส่วนน้อยนะครับ หรือนักเก็งกำไรแท้ๆเนี่ยจะเป็นส่วนน้อย นะแต่ว่าถ้าเป็นคอนโดเนี่ยจะมีคนไปเก็งกำไรกันเยอะมาก เห็นไหมครับที่อยู่อาศัยเดี๋ยวนี้เนี่ยครับที่เป็น end user จริงๆเนี่ย end user จริงๆก็คือคนที่ซื้อและอยู่ใช้สอยจริงๆเนี่ยครับ มีแค่ สองในสาม ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นผลสำรวจของศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs ที่ผมเป็นประธานอยู่นะครับ มันเป็นอย่างนั้น แต่ว่าถ้าในกรณีของ สมัยก่อนนะครับคนซื้อส่วนใหญ่เนี่ยครับก็ซื้อไปอยู่อาศัยมีเก็งกำไรเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังเป็นส่วนน้อยเหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างน้อยที่สุดเนี่ยคนซื้อก็ต้องมีเรียกว่าเป็นเงินดาวจำนวนหนึ่งเนี่ยครับเอาไว้เพื่อที่เราจะได้ รับประกันว่า เรายังผ่อนบ้านต่อไปนะไม่ได้หนีหายไปไหนนะครับมันเป็นอย่างนั้น แต่ยังไงก็ตามเนี่ยครับผมอยากจะเรียนว่าตอนนี้เนี่ยประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งเนี่ยครับก็คือว่า มีคนที่ซื้อบ้านเนี่ยโดยไม่มีเงินดาวน์ครับเยอะมากหรือเกือบทั้งหมดเลยก็ได้ว่าได้ตอนเนี้ย นี่คือสิ่งที่อันตรายสุดๆนะครับ นะซื้อบ้านโดยที่ไม่มีเงินดาวน์ เป็นยังไงเหรอครับสมมติถ้าเราจะซื้อบ้านเนี่ยปกติแล้วจะมีเงินเก็บดาวเก็บเงินดาวไว้สัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับนะอันนี้ไม่มีเงินดาว นะซื้อได้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นไม่ต้องควักจ่ายดังนั้นถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจไม่ดีขึ้นมาเราทิ้งเลยครับ เพราะว่าไม่เป็นไรเพราะทุกวันที่มาผ่อนผ่อนอยู่เนี่ยเป็นเงินดอกเบี้ยมากกว่าเงินต้นไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เงินต้นผ่อนนิดเดียวตอนช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ ดังนั้นสมมติถ้าเกิดเศรษฐกิจเกิดตกต่ำไม่ดีขึ้นมาในปี สองพันหกสิบเจ็ด จริงๆแล้วเขาคาดการณ์เนี่ยครับว่าเศรษฐกิจปี หกเจ็ด เนี่ยจะเติบโตประมาณ สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าประมาณสัก หนึ่งจุดเก้า หรือ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับปีที่แล้ว ก่อนหน้าปีที่แล้วก็บอกว่าเนี่ย นะเศรษฐกิจปี หกเจ็ด เนี่ยจะประมาณ สี่ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี่ปรับลดกันไปขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเศรษฐกิจไม่เป็นดังคาดเศรษฐกิจตกต่ำขึ้นมาเนี่ยนะครับ คนน่าจะทิ้งบ้านกันเยอะมาก ที่อันตรายกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ ก็คือว่านอกจากว่าปล่อยกู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องมีเงินดาวน์แล้วเนี่ยนะครับราคาบ้านเท่าไหร่ก็ปล่อยเท่านั้น ส่วนถ้าเราเงินมีเงินดาวน์ไว้ตอนที่ซื้อคอนโดเราก็วางเงินดาวน์ไว้จำนวนหนึ่งเนี่ยครับกู้ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าอะไรแปลว่า แบงค์เนี่ยให้เงินเรามาแล้วยังให้ เงินดาวน์ของเราคืนมาด้วยเอาไปฉลองได้ครับ ขนาดนั้นเอาไปฉลองซื้อบ้านใหม่ได้ บางแบงค์ มีครับให้กู้ ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ นะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จากผลการสำรวจของศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs ที่ผมเป็นประธานเนี่ยนะครับซึ่งทำมาเป็นศูนย์ข้อมูลแห่งแรกตั้งแต่ปี สามเจ็ด เนี่ยนะครับ พบว่า งบประมาณในการตกแต่งบ้านเนี่ยอาจจะประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของตัวบ้านอ่ะอย่างน้อยก็เอาไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วกันนะจะได้ช่วยกันตกแต่งให้มันดูดีหน่อย กู้ได้ ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็เลยมีเงินกลับไปฉลองเลยครับโอ้ไฮโยเลยครับนะกู้เงินแล้วไปซื้อบ้านเนี่ยยังได้เงินกลับไปฉลอง บางแห่งให้กู้ถึง ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยัง mark up ราคาให้มันดูสูงๆด้วยนะครับทำได้ขนาดนั้น นะส่วนหนึ่งธนาคารก็เต็มใจด้วยนะครับส่วนหนึ่งธนาคารอาจไม่ได้เต็มใจมากเวอร์ๆปานนั้นแต่ว่าพนักงานธนาคารร่วมกับนักพัฒนาที่ดินร่วมกับคนซื้อช่วยกันทำครับ อย่างนี้ถ้าเกิดเกิดวิกฤตขึ้นมานี่คงจะ แย่แน่เลยครับ นี่คือสิ่งที่ผู้น่าห่วงใยเป็นอย่างยิ่งนะครับ นะถ้าเราในฐานะที่ เป็นผู้ดูแลเรื่องเศรษฐกิจของชาติของเราเนี่ยครับต้องคิดถึงข้อนี้ให้มาก นะ คนเราถ้าไม่มีเงินพอที่จะซื้อบ้านเนี่ยจะซื้อไปทำไมเอาซื้อไปทำไม เช่าไปก่อน อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนพร้อมแล้วเราค่อยเช่าค่อยซื้อนะครับ นะแล้วก็วางเงินดาวไว้จำนวนหนึ่งแล้วก็ไม่อยากไปไปกู้แบบเต็ม steam เต็ม speed เลยเนี่ยครับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะกู้แค่แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเงินผ่อนเนี่ยก็จะ ดีกว่านะได้จ่ายเงินต้นมากขึ้นไม่ใช่ว่ามีแต่ดอกเบี้ยเป็นหลัก นี่คือสิ่งที่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับสำหรับผู้ที่ซื้อบ้านแต่ว่าเราไม่อย่างนั้นนะครับเราก็เลยพยายามที่ให้คนซื้อบ้าน แล้วอย่างนี้นะครับคนที่ซื้อบ้านไปเนี่ย เขาอาจจะทิ้งง่ายๆนะเพราะเขาได้เงินจำนวนนี้ไปเนี่ยครับแล้ว ทำไงครับนะเขาได้เงินจำนวนนี้ไปเสร็จแล้วเขาก็เอาไปลงทุนทางอื่นหรือไปใช้หนี้อย่างอื่นใช้หนี้นอกระบบหรืออะไรก็ยังได้ นะกู้เงินซื้อบ้านไม่ได้จริงๆเนี่ยถ้าผ่อนต่อไม่ไหวจริงๆก็ผ่อนแต่ดอกเบี้ยอย่างเดียวธนาคารก็ยอม นะธนาคารก็ไม่ให้เรา ไปฟ้องร้องกันมากมายเนี่ยครับแต่ว่าจะเป็นหนี้เสียในวันหน้าอีกมหาศาล ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยครับ นะราคาบ้านจะตกต่ำลงมานะเพราะว่ามี supply อุปทานบ้านที่ มีคนคืนมาหรือว่าถูกแบงก์ยึดมาเนี่ยเยอะแยะอาจจะต้องยดขายยอมขายยอมขายลดราคาลงมา ถึงวันนั้นถ้าใครอยากจะซื้อบ้านค่อยไปซื้อตอนนั้นก็ยังไม่สายใช่ไหมครับ แต่นี่เป็นเรื่องน่าห่วงใยเป็นอย่างยิ่ง นะถ้าเป็นงี้แล้วก็มีคนซื้อบ้านกันเยอะแยะอย่างนี้เนี่ยนะครับแล้วซื้อไปเพื่อเอาเงินไปหมุนทางอื่นบ้างหรืออะไรอย่างอื่นเนี่ยครับเศรษฐกิจไทยอาจจะพังพินาศได้ หรือทรุดฮวบได้ นะ ดังนั้น ถ้าเรามัวแต่พยายามที่ให้คนกู้เงินซื้อบ้านทั้งทั้งที่เขายังไม่พร้อมที่จะซื้อไม่มีเงินดาวสักบาทหนึ่งยังน่าจะไปซื้ออีกนะไม่มีเงินดาวสักบาทหนึ่งยังน่าจะไปซื้ออีก นะ จะซื้อไปทำไมไม่ต้องรีบนะครับ นะเราซื้อเมื่อเราพร้อมไม่ใช่ซื้อเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างอะไรต่างๆแต่บางคนก็ไม่แน่อย่างที่ว่านะครับเขาซื้อเพื่อที่จะเอาเงินไปหมุนอย่างอื่นเพราะดอกเบี้ยบ้านถึงแม้จะขึ้นเยอะแล้วเนี่ยครับนะ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยนะครับแต่ก็ยังถูกกว่าดอกเบี้ยเงินกู้นอกระบบ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะกู้เงินของ ธนาคารไปใช้กู้ในหนี้นอกระบบเนี่ยครับ นะถ้าทางจะเศรษฐกิจจะทรุดอีกยาว อันนี้เป็นเรื่องวินัยทางการเงินนะครับซึ่งเราจะปล่อยปละละเลยนี่ไม่ได้ แต่เราพยายามที่จะให้คนไปซื้อบ้านเยอะๆเพื่ออะไรครับ ก็เชื่อว่าเพื่อที่จะช่วยผู้ประกอบการพัฒนาที่ดินให้สามารถขายบ้านได้ เขาขายบ้านอยู่ปกติขายบ้านในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยนะครับปกติปีหนึ่งจะขายบ้านได้หนึ่งแสนหลัง นะถ้าเศรษฐกิจตกต่ำก็ต้องขายได้น้อยกว่านั้นแต่ก็พยายามที่จะปั๊มให้คนซื้อเยอะๆจะได้ซื้อได้เหมือนเดิม ผลการประกอบการของบริษัทใหญ่ๆทั้งหลายก็ยังจะดีเหมือนเดิม แต่โยนภาระหนี้สินทั้งหลายให้คนไปซื้อบ้าน หลงไปซื้อบ้านทั้งที่ยังไม่พร้อม อย่างนี้อนาคตอนางอคงจะแย่นะครับ อยากจะฝากเอาไว้นะครับมีโอกาสฝากบอก ใครต่อใครต่อๆไปเนี่ยครับถ้าไม่จำเป็นอย่าไปกู้เงินเลย นะถ้ากู้คงจะกู้แต่น้อยนะถ้าเรามีเงินดาวน์สักสิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ไป นะเรากู้แต่น้อย กู้อย่าไปกู้หลายทางนะครับไม่ใช่กู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถกู้สารพัดเลยไม่ได้ไม่ไหวเจ๊งแน่ๆและถ้าเราเป็นหนี้อยู่เนี่ยครับเราต้องพยายามผ่อนผ่องถ่ายใช้หนี้ให้เร็วที่สุดมีเงินเท่าไหร่ก็โปะลงไป เพื่อเราจะไม่สูญเสียต้นทุนค่าเสียโอกาส opportunity cost ของเราเนี่ยจะได้ไม่สูญเสีย หรือจะไปลงทุนทางอื่นในภายหลังได้ ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่เราในฐานะคนจะซื้อบ้านเนี่ยต้องคิดได้ดีๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยนะครับเราซื้อไปอาจจะมีปัญหาได้ แต่สำหรับคนที่มีเงินมีทองเนี่ยเราก็เตรียมตัวเลยครับถ้าเกิดว่ามันเป็นออกมาในรูปการนี้เนี่ยครับต่อไป คงจะมีทรัพย์ เอ็น พี เอ Non Performing Asset มี Non Performing Loan นะออกมาเยอะ ถึงวันนั้นราคาจะลดลงไปอีก ไม่ได้ขึ้นและราคาจะลดอะไรเงี้ยนะครับ ตอนวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ เนี่ยนะครับคอนโดที่เคยขายยูนิตละล้านเนี่ย บางแห่งลดเหลือครึ่งเดียวนะครับ นะเศรษฐกิจไม่ดีลดเหลือครึ่งเดียวเลย ผมก็หวังว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาอีกนะครับแต่ถ้าเกิดเราปล่อยกู้อย่างเงี้ยนะบ้าน คอนโดหลังหลังในห้องนี้เนี่ยครับหนึ่งล้านบาท เราไปปล่อยปล่อยกู้ไปล้านสอง คนได้เงินไปนอกจากฉลองแล้วเนี่ยก็ทิ้งมันไปเลยเอาหอบเงินไปใช้หนี้อย่างอื่นแล้วไปลงทุนทางอื่นนะยอมเป็นหนี้ยอมล้มละลายกันไปว่าไปนะ อย่างนี้ถ้าเป็นทุกๆเป็นจำนวนมากๆเนี่ยครับเป็นหมื่นเป็นแสนหลังเนี่ยนะแบงก์ก็คงได้รับผลกระทบ แล้วถ้าแบงก์เจ๊งขึ้นมาจะทำยังไง นะ แล้วเพียงแต่จะหวังให้คนขายบ้านสามารถขายบ้านได้โดยไม่คิดถึงเรื่องอนาคตอนางอของประเทศชาตินี่น่าห่วงใยมาก ก็เลยขอฝากเอาไว้นะครับนะถ้ามีโอกาสเราต้องไตร่ตรองให้ดีๆนะครับคนที่จะซื้อบ้านยังไม่พร้อมอยู่ไปซื้อเลยนะครับ นะคนซื้อบ้านเนี่ยถ้าอายุยี่สิบ สาม ยี่สิบ ยี่สิบต้นๆไม่ถึงสามสิบเนี่ย ปกติเขาไม่ซื้อบ้านกันอยู่แล้ว นะก็อาจจะซื้อรถทำหรือซื้ออย่างอื่นแล้วก็ตามเนี่ยครับนะจะแต่งงานสามสิบแล้วค่อยๆซื้อรถกันไอ้ซื้อบ้านกัน นะ อันนี้ก็เป็นธรรมดาเนี่ยครับนะนี่คือสิ่งที่ขออนุญาตฝากไว้นะครับโดยสรุปก็คือว่าตอนนี้เนี่ยธนาคารปล่อยกู้กันในระดับราคาถึง หนึ่งร้อยสิบ นะหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้าน ถ้าเป็นบ้านมือหนึ่งเนี่ยราคาบ้านก็พยายาม mark up ให้มันดูสูงๆไว้จะได้กู้เยอะๆมีเงินทอน ไปฉลองหรือเอาเงินทอนนี้ไปใช้หนี้นอกระบบหรืออะไรก็ว่ากันไปเนี่ยครับนะหรือไปลงทุนทางอื่น นะ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้กันเยอะๆเนี่ยครับแล้วก็ปล่อยกู้อย่างนี้เนี่ยจริงๆตามวินัยทางการเงินเนี่ยเราต้องปล่อยกู้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้าน ไม่ใช่ปล่อยก็ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับต้องหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้าน แล้วคนซื้อบ้านเนี่ยจะต้อง มีรายได้เนี่ยครับเอารายได้มาใช้เพื่อการผ่อนบ้านเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมของครอบครัวเนี่ย ถึงจะอยู่รอด นะแต่ถ้าปล่อยกู้ส่งเดชอย่างเงี้ยนะครับนะคนซื้อก็อาจจะเจ๊งได้ ขณะเดียวกันนะครับคนขาย คงจะรอดนะคน developer คงจะรอด เดี๋ยวเพราะรายใหญ่ๆแต่แบงก์อาจจะเจ๊ง ถ้าแบงก์เจ๊งขึ้นมานี่ประชาชนส่วนใหญ่ทั่วไปเดือดร้อนนะครับ ประชาชนแย่ นะประเทศชาติอาจจะย่ำแย่เศรษฐกิจอาจจะล่มจมได้ ก็เลยขออนุญาตฝากไว้เตือนไว้นะครับ ผมในฐานะประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยบริษัท Agency for Real Estate Affairs ซึ่งเป็นศูนย์ข้อมูลที่ถือว่าเยอะที่สุดใหญ่ที่สุดเนี่ยครับตั้งแต่ปีสามเจ็ด แล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครด้วยนะครับไม่ได้มี developer หน้าแหลมหน้าไหนมาเป็นอยู่บนหัวเป็นกรรมการผมไม่มี เนี่ยถ้าสิ่งที่ผมทำวิเคราะห์วิจัยไม่เป็นจริงเนี่ยครับคนก็ไม่ซื้อข้อมูลผมแต่นี่มันอยู่มาสามสิบกว่าปีแล้ว เพราะว่าเรามีข้อมูลที่น่าเชื่อถือไม่อยู่ใต้อิทธิพลใคร นะสามารถที่จะพูดออกมาได้อย่างชัดเจนนะครับ จึงขออนุญาตฝากไว้ นะครับผมขออนุญาตใช้เวลาเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีท่านใด มีคำถามอะไรยังไงก็ค่อยมาคุยกันขออนุญาตดูนิดนึงนะครับมีท่านผู้ใดถามอะไรมาไหมนะครับ นะฮะ มีแต่ watching bring about อะไรเนี่ยนะ watching นะครับดูอยู่เนี่ยครับชอบอาจารย์ให้ข้อคิดดีขอบคุณมากเลยครับคุณจำปีนะครับ นะ นะแต่ละท่านก็ watching อยู่เนี่ยครับอายุสามห้าแล้วอยู่บ้านกับพ่อแม่ถือว่าล้มเหลวไหมครับอุ้ยไม่จำเป็นหรอกครับอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก็ดีนะ จะได้ดูแลท่านได้ด้วยนะจะได้ดูแลกันได้ด้วยนะครับสาธุสาธุนะครับนะหรือถ้าซื้อบ้านใหม่ก็ไปอยู่ไปพาคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยก็ได้นะครับ นะ รักหน้าประชาธิปไตยเออดีครับ มีไหม ไม่มีตอนนี้ซื้อคอนโดปล่อยเช่าดีไหมครับตอนนี้อาจจะปล่อยยากหน่อยนะยกเว้น <coughs> มือสองถ้าเราซื้อได้ในราคาถูกๆก็ควรจะซื้อนะแต่ถ้าซื้อตามราคาที่ developer แจ้งมาตั้งแต่เป็นราคามือแรกเนี่ยครับมันสูงมากเลย หามาหามาจิ้นให้เราไปฟันกำไรแทบไม่ได้นะครับ อ่ะก็คงขออนุญาตร่ำลาเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์นะในเรื่องในวันสงกรานต์เนื่องในวันปีใหม่ นะดูแลครอบครัวดูแล การงานการเงินให้ดีนะครับนะโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ